สื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย เนื้อหาภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดย นางสาว Panita Seeyo คุณครูโบเองค่ะ เนื้อหาประจำวันพุธที่ สิบแปด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะอ่ะสวัสดีในวันพุธนะคะที่ สิบแปด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ คุณครูมีเนื้อหาต่อจากเมื่อวานนะคะ เป็นบทที่สอง ภูผานะคะ ไม่รู้ว่านักเรียนได้ไปฝึกอ่านกันไหมเอ่ย นะ อ่ะ วันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนเลย อ่า บทที่สอง ภูผาที่เราเรียนไปเมื่อวาน วันนี้เราจะมาทบทวนต่อจากเมื่อวานเนาะ อ่ะ เมื่อวานเนื้อหาภูผา ไหนใครไปฝึกอ่านมาแล้วเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะพาหนูอ่าน อ่า อ่านหน้านี้ก่อนเพราะว่าเราอ่านไปแล้วเมื่อวานเนาะ อ่า ไหนมาทบทวนกันหน่อยซิว่าอ่านคล่องหรือยังจำกันได้หรือเปล่า อ่า พร้อมกับคุณครูเลยนะคะ อ่านเลยนะไม่สะกดนะ หนึ่ง สอง สาม ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว อ่า จำกันได้หรือเปล่า เรียนไปเมื่อวานนี้เองเนาะ อ่ะ อันนี้คือการทบทวนจากเมื่อวาน ทีนี้เนื้อหาต่อจากเมื่อวาน อ่ะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้าต่อไปเลย เปิดหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหน้านี้ อ่า นี่เราจะมาสะกดพร้อมกันช้าๆแล้วฝึกอ่านเนาะ อ่ะ พร้อมแล้ว พออูภู ผออาผา ภูผา รออะกอรัก บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก ภูผารักใบโบก อ่ะ บรรทัดที่สอง พออูภู ผออาผา ภูผา ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดอไอไดไม่โทได้ ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอไอใบ บอโอกอโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก โอเค ทีนี้เนื้อหาต่อไป บรรทัดต่อไปนะคะ สะกดพร้อมกัน พออูภู ผออาผา ภูผา รออะกอรัก บอไอใบ บออัวบัว ภูผารักใบบัว บรรทัดที่สอง พออูภู ผออาผา ภูผา ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดอไอไดไม่โทได้ ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว โอเค เก่งมากเลย เนื้อหาต่อไปนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดู สะกดพร้อมกันก่อนนะคะ บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว รออะกอรัก พออูภู ผออาผา ภูผา ใบโบก ใบบัวรัก ภูผา บรรทัดต่อไป พออพอแม่เอกพ่อ มอแอแม่แม่เอกแม่ รออะกอรัก พออูภู ผออาผา ภูผา รออะกอรัก บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก รออะกอรัก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว อ่านทวนพร้อมกันช้าๆนะคะ พ่อแม่รัก ภูผา รักใบโบก รักใบบัว โอเค บรรทัดต่อไป พออูภู ผออาผา ภูผา รออะกอรัก พออพอไม้เอกพ่อ มอแอแมไม้เอกแม่ รออะกอรัก บอไอใบ บอโอกอโบก รออะกอรัก บอไอใบ บออัวบัว อ่านทวนช้าๆค่ะ ภูผารัก พ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว โอเค บรรทัดสุดท้าย บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว รออะกอรัก พออูภู ผออาผา ภูผา รออะกอรัก พออพอไม้เอกพ่อ รออะกอรัก มอแอแมไม้เอกแม่ อ่ะ อ่านทวนพร้อมกันค่ะ ช้าๆนะคะ ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ อ่า นี่ก็คือจบเนื้อหาของภูผาบทที่สองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะย้อนกลับไปแล้วให้เราฝึกอ่านพร้อมกับคุณครูโดยที่ไม่ต้องสะกดนะคะ อ้าว เรามาย้อนมาฝึกอ่านตั้งแต่เนื้อหาของภูผาหน้าแรกนะคะ เราจะอ่านพร้อมกันช้าๆโดยไม่สะกด ตอนนี้คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนจำคำว่าภูผา จำคำว่าพ่อ จำคำว่าแม่ จำใบโบกใบบัวได้แล้วนะคะ ฉะนั้นคำไหนที่เราจำได้แล้วเราไม่ต้องเป็นต้องสะกดนะลูก เออ เราอ่านได้เลย โอเคเนาะ หนึ่ง สอง สาม ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ต่อไป ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ โอเค เก่งมากๆเลย ไปฝึกอ่านด้วยนะคะอ่าถ้าเราฝึกอ่านแล้วเราจะสามารถจำคำได้ คำพวกนี้คุณครูจะให้หนูเขียนตามคำบอกด้วยนะคะ วันนี้คุณครูมีให้เขียนตามคำบอกด้วยนะ ฉะนั้นนะคะ ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ จำให้ได้นะคะ แล้วก็หนูก็จะเขียนตามคำบอกได้เต็มสิบเลยเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาดูหน้าอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เสียงของพยัญชนะนะคะ เราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนเคยอ่านแล้วอ่ะ กอ่านว่ากอ อ่านว่าจอ ดออ่านว่าดอ ตออ่านว่าตอ ดออ่านว่าดอ ตออ่านว่าตอ บออ่านว่าบอ ปออ่านว่าปอ และออ่านว่าอ อ่าครบแล้วนะคะ นี่คืออักษรกลางนะคะ อักษรกลางคือเสียงที่อยู่ในระดับกลางมีทั้งหมดเก้าตัว โอเคนะคะ ต่อไป ขออ่านว่าขอ ผออ่านว่าผอ สออ่านว่าสอ หออ่านว่าหอ อ่าตัวนี้คืออักษรสูงนะคะ อักษรสูงก็จะมีเสียงสูงเนาะอ่าจากที่เราเรียนในบทที่หนึ่งมีสามตัวนะคะ ตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาให้เราได้เรียนในเนื้อหาเนาะ ต่อไปค่ะ งออ่านว่างอ พออ่านว่าพอ พออ่านว่าพอ มออ่านว่ามอ รออ่านว่ารอ ลออ่านว่าลออ่าอันนี้คืออักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำก็คือตัวพยัญชนะที่ออกเสียงต่ำนั่นเองนะคะ อย่าลืมฝึกหันลิ้นนะคะ รอออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ เราจะได้แยกออกนะคะ เวลาเราจะเขียนตามคำบอกเนาะ อ่ะต่อไปเป็นการเรียนรู้นะคะ เลขไทยนะคะ เลขไทยกับตัวหนังสือคำว่าหนึ่งนะคะ เราจะอ่านหนึ่งอ่านว่าหนึ่งโอเคนะคะ หนึ่งอ่านว่าหนึ่ง สองอ่านว่าสอง สามอ่านว่าสาม สี่อ่านว่าสี่ ห้า อ่านว่าห้า นี่คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งเลขไทยและตัวหนังสือนะคะ ฝึกเขียนบ่อยๆ หนูจะได้จำได้ แล้วก็หนูจะเขียนถูกนะคะ อ่า ต่อไปเป็นคำสั่งนะคะ งานวันนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนคัดลายมือบทที่สอง ภูผาลงในสมุดวิชาภาษาไทยเล่มนี้เองนะคะ โดยให้คัดต่อจากหน้าเมื่อวาน นั่นก็คือหน้านี้นะคะ ที่เราเรียนวันนี้ คุณครูสังเกตแล้วนะคะ ที่ตรวจการบ้านมา มีหลายคนเขียนลายมือสวยมากเลยนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้นักเรียนเขียนสวยและพัฒนาต่อๆไปนะคะ อ่ะ ขึ้นหัวข้อ วันพุธที่ สิบแปด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นหนูคัดต่อเลยนะคะ อ่ะ คัดเลย ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา รักพ่อ รักแม่ เสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ นี่สำหรับคัดลายมือของเรา คำสั่งที่สองบอกว่า ให้นักเรียนเขียนตามคำบอกลงในสมุดเขียนตามคำบอก อ่ะ เล่มนี้นะคะ ดูหน้าปกดีๆ เวลาเขียนเนาะ เปิดสมุดเข้ามา เขียนวันที่ลงไป อ่า หัวข้อลงไป เขียนตามคำบอก ขีดเส้นใต้สองเส้น เขียนตัวเลขลงไปรอคุณครูเลย อ่า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และขีดเส้นใต้ จากนั้นรอคุณครูอ่าน โอเคนะคะ อ่า พร้อมแล้วนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง เขียนคำว่า ภูผา ภูผา คำที่สอง เขียนคำว่า พ่อ พ่อ คำที่สาม เขียนคำว่า แม่ แม่ คำที่สี่ เขียนคำว่า หา หา คำที่ห้า เขียนคำว่า ได้ ได้ คำที่หก เขียนคำว่า รัก รัก คำที่เจ็ด เขียนคำว่า ให้ ให้ คำที่แปด เขียนคำว่า สาม สาม คำที่เก้า เขียนคำว่า ดูแล ดูแล คำที่สิบ คำสุดท้าย เขียนคำว่า ดีใจ ดีใจ อ่า ครบสิบคำแล้วนะคะ ใครเขียนไม่ทัน อ่ะ กรอกลับไปฟังนะคะ แล้วก็เขียน เวลาเขียน ฝึกสะกดไปด้วยนะคะ อ่ะ ฝึกสะกดไปด้วย มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองนะ ห้ามลอกหนังสือนะจ๊ะ เออ ใครทำได้เหมือนที่คุณครูพูด หนูจะเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆเลยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันวันจันทร์ อ่า ในบทที่สองภูผานะคะ เป็น อ่า วันจันทร์ที่เราจะเรียนวันสุดท้ายของบทที่สองเนาะ และวันอังคารเราก็จะไปบทที่สามนะคะ เราเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ อ่า ในการเรียนและการเก็บคะแนนนะคะ เพราะว่าพอช่วงตุลาก็จะเป็นช่วงสอบเนาะ อ่า จะเป็นสอบวัดผลประเมินผลแล้วนะคะ ว่าเราจะได้เลื่อนชั้น โอ้ จะได้เลื่อนชั้นขึ้นปหนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้ยังอยู่ปหนึ่งกึ่งอนุบาลอยู่นะ อย่าลืมนะ เออ ใครที่ไม่ผ่านระวังตกอนุบาลนะคะ คุณครูฝากด้วย สำหรับวันนี้หมดเวลาเรียนแล้ว อย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในพรุ่งนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้โอเค บ๊ายบาย สู้ๆค่ะ